3ตะกร้า รวมๆ ยาวครับมาอีกแล้วครับ ฝั่งนู้นหวดอย่างเดียวเลยนะต้องหวดอย่างเดียวเลยมึงจะเล็กจะใหญ่กูไม่สนหวดอย่างเดียวอ่ะ เอามาดูตัวนี้กันครับ มายาวไปครับยาวไป น้ำ47มานี่47แล้วจ้า วันนี้เล่นหลักสี่ขึ้นทั้งนั้นเลยนะ อ้าว หลักสี่ขึ้นทั้งนั้นเลย
อีกหน่อยก็ดอนเมือง
<laughs> โอ้ยเบิ้ลสองสวยงาม สองมาแล้วมาแล้วนู่น นู่น คุณต้อฝั่งนู้นนู่นไปไม่ได้ครับตากล้องติดครับ ลอยแล้วน่ะ กินไม้นู่นคิดผิดแล้วนะหวดอย่างเดียว ไม่ได้สู้เนาะ หาเหยื่อปลาแดงไม่ได้ลอยสาย มายัง โอ้ยเก๋าเก๋าเก๋า ว้าว ฮะ นี่ใหญ่แน่นอนใหญ่แน่นอนมันสู้อ่ะ ไอ้ด้วน ไอ้ด้วนครับ
เดชไอ้ด้วนเขาเรียกว่าเดชไอ้ด้วน
<laughs> หนักแน่นอน สวิงอะเตรียมตัวสวิง อยู่ไหนไม่รู้ครับครับครับ ความรู้สึกนั้นแหละ สายเอ็นใหม่ด้วยก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นั้นลูกชายมันชอบใช้
มีเก๋าใหญ่กับ อีโซะละ
มันตื้อแล้วนะ
หนืดๆอย่างนี้
มันกดลงอย่างเดียวอะทีแรกอะ มาลุ้นกันนะครับมุมกล้องมันได้แค่นี้ครับมา แหมคันหมาน
อยากเจออยากเจอ
ใครเด้อใครเด้อใครเด้อ ไอ้นี่เป็นปลาเก๋าบ้างวะ
ไม่น่าใช่นะแต่มันดีด
ฮะ มันดิ้นปะ เอาปลาใหญ่บางครั้งมันก็ดิ้นนะ แต่มันกดปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยไอ้โซก็แรงดีนะ ระวังระวัง โดนแล้วครับไม้นุ่งก็โดน มันพันไกลอยู่ว่ะตรงนั้นตรงนั้น มาแล้วน่ะนาโด นาโดขาวนู่นขาวขาวนู่นข้างล่างนู่น ไปเดี๋ยวนี่เกียว อย่าเพิ่งสีอย่าเพิ่งสีอย่าเพิ่งสี
เดี๋ยวสีฝนด้วย
แขนไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกอเลยนาโดกอได้กอ อย่าเพิ่งสีอย่าเพิ่งสีมันตึงมันตึงมันตึงตัวใหญ่นู่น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 
ตัวล่างเอาตัวล่าง
เอาตัวล่างใจเย็นใจเย็นไม่ต้องสีไม่ต้องสี อยู่ของมันอยู่ของมันมันไปได้อยู่ อะไรวะขาวขาวนู่นน่ะสวิงนะตัวสวิงนี่เยื้องไปทางนู้นนี่เยื้องไปทางนู้นเออ
โซ่ใหญ่โซ่ใหญ่
เออเออช่างมันพันช่างมันพันช่างมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง
ไอ้โฉมนี่วะ
ฮะ
โฉม
ไอโฉม
งาม
ไอโฉมไอโฉมไล่ไล่ไปถอยไปถอยไปคันไป ครับถอยไปเอามาพร้อมๆกันมาพร้อมๆกันไอโฉม โอเค เว้ย
สวิงไม่พ้นตัว
เอาเข้าไปเข้าไปครับเข้าไป โฉมงาม
เอากันของ
พากันพันไปกันหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรคุ้ม เออคุ้ม ลองได้ยืดสายเอ็นใหม่แล้ว
ได้ยืดแล้ว ติดนิดเดียวติดนิดเดียวอ่ะ
โอ้โหปากบางด้วย
เอ อดวงมันจะได้เดี๋ยว
หมานครับเขาเรียกว่าหมานอันนี้
เอาไอ้นั่นออกก่อนครับปลัง
เอาปลาออกก่อน
ปลัง
นี่เกี่ยว
เอาปลังมาทำเหยื่อก่อนไหมเผื่อโดนในช่อนเนาะปลดก่อนไหม
เป็นเหยื่อ
เออเดี๋ยวมันจะตายก่อน เอาไว้ทำเหยื่อ มันจะตายก่อน
นะ
เออเอาไว้ทำเหยื่อ
อยากตาตัวนี้เหรอ
โอเค
ของผมเนี่ยของผมเนี่ย
เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ไปดูกันนะครับ เผื่อทริปต่อไปเราจะได้แบบไหนแบบนี้แบบนั้นนะครับสวยงาม ลงหนังนี่ว่าเออโฉมงาม ว่าไงครับไทยเราแกะได้ไหมครับ <laughs> อ้าว
ไปเอกเอา
โฉมงามครับสวยงามสวยงามไปโดนขนุนอีกอ๋อ
สองคันเราป่ะเนี่ยที่ดึงกันอยู่เนี่ย
เก๋าครับเก๋า ไม่ใช่เปล่าไม่ใช่มั้ง
สวนเบรกขึ้นมาก่อน
เอามาที่สามเอาโดนเก๋า
เขาใหญ่เฮ้ยตัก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 
อี ตัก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 ใส่ไปกี่ตะกั่วไม่อยู่บ้างนะอยู่ปะ ตะกั่วไปแล้วนี่ เรียบร้อยตะกั่วไปแล้ว
ไม่น่าจะมีสองตัวมันหนักอยู่
เหรอไอ้ท่อนล่างอาขาไปดิใส่ไปกี่ตัวใหญ่อ่ะโอ้
ไม่
นู่นนู่นคนละเส้นแล้วคนละตัวแล้ว
อะไรเนี่ย
เก่าปลาทีเถอะ นี่ เขียวสวยงาม
มีเขากันแสดงว่า
นู่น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 ไม้นู่นไม้นู่นโดนแล้วนะจ้า
ผมจะรีบไปเอา
ไอ้ นู่นนู่นก็เก๋านู่น มาเข้าคู่ดิเข้าคู่หน่อยดิ
มันโดนรอยพันผ่าขนาดนี้
เก๋ามันมากินกันเอง เก๋ามากินกันเองตะกั่วขาดไปเลยนะ ไปยาวไปครับยาวไปยาวไป ยังไงน่ะ
เต็มคาราเบลเลย
กี่ตัว
เต็มอัลบั้ม
ตัว
โอ้ยช้าอีกนิดนึงอ่ะหมด เอ้ย ไหน แคปภาพ
เดี๋ยวผมสามนะผมสามนะ
ยก ฝัง ให้หน่อย ฝังเป็นพวงอ่ะให้มันเป็นพวง ครับ นี่ของแท้ ของแท้มาเองแจ๋วแจ๋วครับสวยงาม สวยสวยสวย ช่างแก้วช่างแก้วมาแล้วปลาพวง <laughs> สวยงามสวยงาม สนุกสนานกันครับ
มีเก๋าแน่ๆเลย
เปลี่ยนมาครับ เปลี่ยนมาไม้นี้มั่งครับ มุมกล้องเรามีไม่เยอะครับ เก่าเหรอวะเก่าวะ
น่าจะมีเก๋ามีเหลือง
ให้ไวให้ไวครับแข่งกันแข่งกัน ฝั่งนู้นก็งัด ต่อก็งัดอย่างเดียวเลยไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่งัดอย่างเดียว อยากให้เห็นภาพเมื่อคืนเนาะโอ้โห ซอยยิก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  ถ้าเรื่องอย่างนั้นนะถ้าซอยอย่างนั้นเนี่ยตาย
สองเก๋า
โอ้ยปลาเก๋า
สองเก๋าพี่น้อง
เอ้ยสวยงาม ยาวไปครับ
อันนึงตรงนี้
ก็ มายังไงของมันเนี่ยไอ้สากมันจะมากินปลาเก๋าเหรอหรือปลาเก๋าจะกินปลาสาก
คงเป็นไปไม่ได้หรอก
ฮะ ไม่รู้ <laughs> มันกอดกันขึ้นมา <laughs> ผมว่าไอ้สากมันจะมากินหรือเปล่า
มันกินติดเบ็ดนะปลาสากเต็มปากเลยกินซาบิกิ
เหรอ
นั่นแหละอยู่ในปากมันอ่ะ
อ๋อหรือปลาเก๋าจะมากินไอ้สาก
มันจะกินด้วยกันเหรอมั้ง
เหรอ
แบ่งกันกิน
โอเค เรียบร้อยดี
เราออกยังไงวะเนี่ยเต็มเลย
เดี๋ยวผมช่วยถึงฝั่งกันเรียบร้อยแล้วครับมาดูผลงาน กับที่เราได้กันวันนี้นะครับ เต็มถังอายะ น้ำแข็ง
ผมก็ไม่เล็กนะครับ
<laughs> เอ้ยนี่ทีมงานครับเป็นยังไงครับ
ผมก็ไม่เล็กนะครับ
รอดแล้วเนาะ
รอดตายหมด
รอดแล้วเนาะนี่ทีมงาน
รอดตายหมดไม่เล็กนะครับ
รอดตาย รอดตายโอ้นี่ปลาทอดให้แมว
เยอะอยู่ปลาเก๋าตัวงาม
ทีมงานปลาป่นนะครับชุดใหญ่ชุดใหญ่เดี๋ยวมาแยกปลากัน นี่ปลาแมวเหรอ ปลาแมว <laughs> ปลาคนอยู่นั่น <laughs> สามตะกร้า ปลารวมๆปลาเก๋า อย่าเข้าเหรอ
อย่าเข้ากล้อง
นี่รถหลังรถ
เอามาเลยครับไหน
ไปก็ยกไปเลยยก
ตอนแรก
ต้อง
ไปเลย
จะเข้านี่แหละ
ไปไงไปยก
แล้วทีนี้คันนั้นมัน
เก่าครับ
แล้วเอาน้ำแข็งโปะทีหลังเหรอ
ออกจากตรงนั้นมาเข้านี่
ไม่ถอยมาแป๊บนึงก็ได้มั้งเนี่ยแป๊บเดียวเอาของ
นี่
มาใกล้ๆนี่
ใกล้ๆเนี่ย
ไม่หรือเอาเราหามไง
นี่หลังรถกระบะนี่ใกล้
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะเนี่ย
ภาษาครับ
อ๋อปลาสา
เราเพิ่งกินเมื่อคืนไงที่น้องบอยตก
ที่บอยตกได้มาตัว
หมดปะน้ำแข็งพอไหมน่ะ ฮะ
พอดีเลยอะ
น้ำแข็งกบ
ลงน้ำแข็งเดียว
แข็งไม่ต้องก็ได้กลับถึงยังเย็นอยู่เลย
ฮะ
เอาหน่อยก็ได้
เอากบนิดหน่อยนี่ต้องสักตะกร้าหนึ่งอย่าง ป้า
เดี๋ยวเข้าข้างในหมด
เบ็ดมันเอาขาดพอดีได้